เตรียมไปส่องกบ ไปถ้ำเสาหินวันที่สอง ไปเช้าแล้วก็กลับเลย เตรียมตัวจะเดินเข้าถ้ำครับอยู่ที่จอดรถ
เริ่มแล้วครับทุกคน
เดินป่าไปอีกแล้วร่มรื่นจังเลย
จ้าแห้งหมดเลยแต่ตอนนี้เขียวๆน่าจะสวยนะเนี่ย
เอาหนูว่ามันน่าจะเย็นกว่านี้
กูว่ากูเปลี่ยนเพลงละเปลี่ยนเพลงกิมกิมกูว่าเป็นต้องเป็นเพลงแล้วละเพลงที่แบบลำบากชีวิตอะน้อยน้อยน้อยใช่เพลงอะไรนะ
โอ้หิน โอ้โห พี่จี้เลย
ไอ้จี้เลยใช่เป็นด้วยกูโดนตีปะเนี่ยโดนสิ
ทำไมก็เราต้องรอดก่อนมา
พี่ถือให้
ได้อะได้พี่เจรอดไป
มันได้ทีละคนโอ้ยติดกระเป๋า
สุดยอด
เอ๊ะมันติดกระเป๋า
เดินต่อ ดูไงครับ อันนี้คือทางที่เราขึ้นมา วันนั้นเป็นไงครับแฟน เราขึ้นมา ลงมาจากวันนั้นใช่ไหม
คนเหนื่อย
แต่ผมว่าผมว่ามันร้อนนะครับ
ร้อนใช่พี่ วันนี้ร้อนมาก เมื่อคืนก็โหสุด
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ที่ที่ร้อนครับ
อยู่ๆก็ร้อนเลยไม่เป็นไรเราจะต้องขึ้นมาจ้ะ
ลงมา
ตรงนั้น
ที่ว่าผมผมแบกนักท่องเที่ยวขึ้นไปเนี่ย
แล้วพี่แบกไงอะ
โอ้โหก็ต้องแบกใช่ไหม
หามกันนะหาม
ไปเหรอ
ไม่ใช่เป็นกระดานที่เรานอนแล้ว
เชี่ยเขาเลยต้องให้เราดูแลตัวเอง
แล้วก็ไปถึงตรงจุดรถอ่ะ
ตอนนี้เราถึงระดับหนึ่งแล้ว
น้องไหน
เราเราถึงแล้ว แล้วก็จะเข้าไปในถ้ำ
ลงน้ำแล้ว
จะไม่ได้เก็บบรรยากาศลงไป
เราจะกระบอกคนอื่นที่เป็นโมโมแทน
มันจะต้องล่องไปตามน้ำและก็ขึ้นมาปีนแล้วก็ล่องไปอีกนะ เขากล่าวไว้แบบนี้
เนี่ยจูงมาปุ๊บจูงมาแบบเนี้ย
เลยนะเสาหินคือไม่ใช่แค่แต่ถ้ำที่มีหิน แต่ตลอดทางหินเยอะมาก
ดำน้ำฉ่ำมากว่ายน้ำฉ่ำมากผจญภัยเหมือนทั้งชีวิตรวมกันในวันเดียว
ใช่รู้สึกว่า สนุกดีผจญภัย adventure คือทั้งบกทั้งน้ำจัดเต็ม และก็ใครจะมา มีสนับเขาก็ดี
เออประดับออกกับถุงมือช่วยได้มากดูมือแดงมาก
น่าจะช้ำหลายส่วน แบบหัวเข่าคือแบบ
สุดๆเลย
ต้องเดินทาง
เยี่ยมเยี่ยมแต่ว่าสนุกมากต้องมา
ถ้ำเสาหินกาญจนบุรีเขาบอกว่าที่นี่จองยากมากกว่าจะมาเจอ
จองออกจองยากกว่าทางช้าง เอ้ยเขาช้างเผือกอีก
เขาช้างเผือก ครึ่งทางแล้วยังทำไมไม่เจอเราโชคดีที่ไม่มีแดด
ไม่อยู่องศา
แต่หัวใจเต้นในรูหูตลอดเวลาเลยนี่ยิ่งแต่เดี๋ยวจะเลย
ไป
นี่คือสภาพที่มันขึ้นมาเองนะสวยมากไหวไหมสาวๆ อุ้ยนะ อารมณ์คนรอ
ถึงแล้วจ้า
ขึ้นรอยอดกลับไปแล้ว
คือน้อง น้องๆเขาได้วิ่งขึ้นวิ่งลงสองสามรอบ